มาถึงชั้นรุ่นผมนี่เห็นจะขาดความรู้ไปแล้วว่าพระโลกนาถเป็นใครผมขอความรู้สั้นๆตรงนี้สักนิดนะครับว่าพระโลกนาถที่ว่ากันนั้นในหนังสือก็ดีและที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวถึงบัดนี้ก็ดีเป็นใครมาจากไหนและมาทำอะไรในประเทศไทยเมื่อห้าสิบกว่าปีมาแล้วนั้น
เรารู้ได้จากข้อเขียนของท่านเราไม่ได้ไปดู ก็ได้ความว่าท่านเป็นชาวอิตาเลียน ทำงานอยู่ในอเมริกามีความรู้มีอะไรแล้วก็เกิดความคิดขึ้นมา มาศึกษาพุทธศาสนาแล้วก็ชอบใจชอบใจ แล้วก็อยากจะเผยแผ่มันทั่วโลกเนี่ยท่านท่านท่านใช้คำอย่างนั้น ท่านจึงได้ใช้คำตั้งชื่อตัวเองว่าโลกนาถ มันมันใหญ่โตที่สุด ก็มีแผนการที่ว่าจะ ชักชวน ผู้มีความรู้ทางธรรมะนะรวมคณะร่วมคณะกับท่าน แล้วก็จะไป เผยแผ่ให้ ทั่วโลก โดยตั้งจุดแรกที่ว่าจะไปจากเมืองไทย ผ่านพม่าไปอินเดียไปจนถึงไอ้ ศูนย์กลางโบราณแถวแม่น้ำ ไทกริสยูเฟรติสอะไรในอิรักอิหร่านอย่างนี้ มีแผนการอย่างนั้นเราจะไปแสดงบทบาทกันให้ใหญ่โตที่นั่นแล้วก็จะไปถึงวาติกันอะไรก็แล้วแต่ ท่านมีความคิดว่าจะเผยแผ่ พุทธศาสนาทั่วโลกเลยตั้งตัวเองเป็นโลกนาถเลย
ครับผมขอบพระเดชพระคุณครับ